ท่านสภา ท่านปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่าน พนักงานทุกส่วน ของตำบลโนนธาตุทุกท่าน ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับก็รู้สึกว่า ทั้งคณะ จากองค์กรบริองค์การบริหารส่วนตำบลคึมชาตินะครับ มีความยินดีพร้อมที่ที่มาส่งคุณลำไยประดิษฐ์ซึ่งท่านได้ เลื่อนฐานะจาก เจ้าหน้าที่วิเคราะห์นะครับมาเป็นหัวหน้าสำนักปลัด ก็ถือว่า ถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดียิ่งที่ของคุณลำไยแล้วก็ทั้งคณะก็ขอ แสดงความดีใจ ทุกท่านที่มารวมในมื้อนี้นะครับ ซึ่งถือว่า รับราชการนะครับ เมื่อเข้าได้เลื่อนระดับ ที่สูงขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ ดีใจและก็ประทับใจของชีวิตราชการ ฉะนั้นนะครับสำหรับหมวดผมเองนั่นนะครับ ในฐานะ คุณลำไยนะครับซึ่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลคึมชาตินั่นนะครับ ก็รู้สึกว่าเสียดายนะครับซึ่ง คุณลำไยก็เป็นผู้ที่ มีฝีมือและคุณภาพในด้านการทำงาน เป็นอย่างสูงนะครับ แต่ความเสียดายก็มีมีมีความดีใจก็คือ ท่านได้เลื่อนฐานะเป็นหัวหน้าสำนักนะครับ ซึ่งคึมชาตินะครับ ถ้า ขึ้นได้นะครับผมเองก็คิดว่าคุณลำไยก็คงจะขึ้นอยู่ตรงนั้น เพราะว่าการขึ้นเป็น หัวหน้าสำนักนะครับของคึมชาตินั้น มันเป็นเปิดกรอบไว้อยู่ระดับเจ็ดนะครับอยู่ระดับเจ็ดฉะนั้นก็เลยไม่สามารถขึ้นได้ ผมคิดว่าในโอกาสต่อไปนั้นนะครับก็คงสิ เมื่อคุณลำไยได้เจ็ดก็อาจสิ กลับไปอยู่บ้านของตัวตนเองนะครับ คิดว่าท่านฝากกับท่านพอนายกท่านนี้นะครับ มาเมื่อนี้นะครับก็ถือว่า มามอบมาฝากนะครับคุณลำไยนะครับ ซึ่งเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนะครับ จากชุมชาตินะครับ เมื่อนี้ก็ขอให้ท่าน ท่านนายกขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุนะครับ ได้ดูแลในโอกาสต่อไป ส่วนผมก็ขอโอกาสนี้ก็ถือว่า มอบคุณลำไยนะครับ ในโอกาสนี้ให้กับท่านนายกในโอกาสต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ
ครับกราบขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคึมชาติ ไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุครับ กล่าวรับครับ กราบเรียนเชิญนะครับ
ครับ เรียนท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคึมชาติ ท่านอารมณ์การาม ท่านรองนายก ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุที่มาส่งคุณลำไยทุกท่านทุกหมู่บ้าน ท่านรองปลัด เจ้าหน้าที่ทุกส่วน พี่น้องตำบลคึมชาติที่มาส่งคุณลำไยคุณลำไย ที่เคารพรักทุกท่าน ครับ มือนี้ก็เป็นอีกมือหนึ่ง ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ได้รับลูกสาว หลังจากที่ เราเสียลูกสาวไป หลายปีที่แล้ว คุณลำไย ซึ่งเมื่อก่อน เป็นเจ้าหน้าที่ วิเคราะห์นโยบายและแผน ยุคชาติ เปลี่ยนสายงานมาเป็น ผู้บริหาร คุณลำไยครับ งาน ถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้ปฏิบัติเองแต่ผู้บริหารนั้น ถ้าไม่มีวิสัยทัศน์แล้ว เราจะดูแลลูกน้องยาก แต่ผมคิดว่า ดูจาก ท่าน ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนฝูงที่มาส่ง ผมก็พอจะทราบว่า คุณลำไย ได้ปฏิบัติงานในตำบลคึมชาติอย่างไร ถ้าไม่มีคนรัก ไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้ว เพื่อนฝูงพี่น้องผู้บังคับบัญชา คงไม่ ตามมาส่ง หลายๆคนอย่างที่เราเห็น ฉะนั้น โนนธาตุ มีหัวหน้าสำนักปลัด เปิดกรอบขึ้นมา เปลี่ยนไปแล้วสามคน ตั้งแต่ ลูกหม้อของโนนธาตุเลย คือช่างนบหลายๆท่าน ถ้าเอ่ยชื่อช่างนบแล้ว ก็จะร้องอ๋อ ช่างนบขึ้นมาคนแรกมาเป็นหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ หลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ไม่นาน ภรรยาของท่าน ซึ่งเป็นอาจารย์สอน เด็กนักเรียน ย้ายกลับภูมิลำเนาเดิม ช่างนบหรือหัวหน้าสำนักปลัด พอท่านย้ายตาม พอย้ายตามไปแล้วผมบอกว่า ยังไม่รับ ทางอื่นมา ปล่อยว่างไว้ก่อน ปล่อยว่างไว้ก่อน ให้ท่านปลัด ก่อนนี้ยังไม่มีไม่มีรองปลัด รักษาการไปก่อน เพราะว่าอะไรหรือครับ เพราะว่าถ้าเราย้ายจากคนจากอื่นมาแล้วเนี่ย มาอยู่เราไม่นานก็เป็นทางผ่าน ย้ายกลับ เลยบอกว่าเอาตำแหน่งนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นตำแหน่งที่สำคัญ ก็ว่างไม่เป็นไร ปลัดรองปลัดมีประสบการณ์เกี่ยวกับ สำนักปลัดอยู่แล้ว ดูแล งานองค์การบริหารส่วนตำบล ไม่ถึงกับหนักหนาสาหัส พอปล่อยว่างไม่นาน ลูกหม้อขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุเองก็คือ คุณเชอเอม มูลเทพ ชื่อเล่นว่าเปีย จากเจ้าหน้าที่วิเคราะห์นโยบายและแผน จะเปลี่ยนสายงานขยับขึ้นมาเป็นผู้บริหาร ระดับบริหาร บอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาลูกหม้อเจ้าของขึ้นมานี่แหละ จะได้มาช่วยกันดูแล งานของอบต.โนนธาตุ ก็ขึ้นมาอยู่ได้ เพราะครบกำหนด ชีวิตราชการ ต้องขยับขึ้นเรื่อยๆไม่ย่ำอยู่กับที่ คือสเต็ปสูงขนาดไหนเราต้องก้าวให้สูงสุดยอด คุณเชอเอมหรือเปีย ก็อยากขึ้นรองปลัด พอครบกำหนดก็ไปสอบ รองปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนธาตุ ระดับหก และมีบุคลากร ครองตำแหน่งอยู่เก้าอี้ไม่ว่าง ทำยังไง ก็ต้องสอดสาย หาที่ลง หาที่ขึ้น ก็ไปเห็นอยู่ตำบลบ้านเกิดคือหันโจทย์ ผมบอกว่า เดีย คุณโชคดีแล้ว ที่กลับไปช่วยงานของตำบลบ้านเกิดของตนเอง เพราะฉะนั้นคุณเชียร์เอมก็ไปขึ้นรองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลหันโจทย์ สำนักงานปลัด ก็ว่างเป็นครั้งที่สอง หัวหน้าสำนักงานปลัดว่างเป็นครั้งที่สองก็พอดีคุณลำไย ซึ่ง แฟนของท่านก็เป็นผู้นำ